ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อมาร่วมจับชีพจรถอดสลักข่าวกันในคืนนี้นะคะกับเรื่องราวประเด็นทางด้านการเมืองกันต่อนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นประเด็นเรื่องราวของความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนการเลือกตั้งนะคะโมฆะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็มีข้อเสนอแนะนะคะในจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่อาจารย์ได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องราวของนายกคนกลางหรือว่านายกนอกรัฐธรรมนูญค่ะอาจารย์คะตอนนี้สวนดุสิตโพลมีการทำข้อมูลที่จะลงสำรวจพื้นที่กับพี่น้องประชาชนหรือยังคะ
ครับ นี่
ค่ะ
<laughs> พอพูดถึงเรื่องนี้นะนายกคนกลางเพิ่งเป็นกระแสข่าวแล้วก็มีการเปิดตัวกันมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถอดสลักข่าวเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่คิดเลยเหรอว่ามันไอ้นี่มันระเบิดจริงระเบิดปลอมจะถอดสลักทั้งหมดเลยเหรอเดี๋ยวหน้าแตกนะ
<laughs> นะแต่ว่าที่ที่เสนอมานี่มีสิบคนนะที่มีการเปิดเผยมาไม่ใช่เสนอคือมีการเปิดเผยมานะคะจากทางด้าน
ที่พูด ใช่ ไม่คิดเลยเหรอว่ามันเป็นเกมการเมืองอ่ะเขาตั้งชื่อขึ้นมาให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันสนุกสนาน
นะคะ
ไม่คิดเหรอหรือว่าคิดว่ามันจริงจังเลย
คือบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นแบบนั้นอาจารย์หรือบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นการแบบอะไรดักปลาหน้าไซไว้ก่อนหรือเปล่าหรือยังไงเออ
ใช่ ซึ่งตรงนี้นะผมว่าถ้าเราจะไม่พูดเลยนี่มันก็เชยนะเพราะวันนี้เขาพูดกันตลอดทั้งวันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่พอคุณณัฐวุฒิเปิดชื่อออกมา
โอ้โหหลายคนใจจดใจจ่อมากสิบคนนี่มีใครบ้าง
หลายคนอาจจะบอกจริงไม่จริงแล้วก็ไอ้สิบคนที่พูดเนี่ย
ค่ะ
มันตรงกับที่คุณสุเทพตั้งไว้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าประเด็นที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการแบ่งกลุ่มด้วยนะใช่ไหมครับที่บอกว่าตัวเต็งนะคุณพลากรสุวรรณรัตน์ที่เป็นองคมนตรี
ค่ะ อืม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
อดีตผบทบ
ค่ะ
คุณอนันต์ปัญญารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีแต่พูดแค่สามชื่อนี่มันก็ซีซ่ากันพอสมควรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งต่อมาก็มีทั้ง หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ดรสุรเกียรติเสถียรไทยคุณอาสาสารสินหรือว่าคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับแล้วก็ยังมีคนอื่นๆต่อมาอีกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยแน่นอนสวนดุสิตโพลก็ต้องถามแน่
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราตั้งประเด็นไปแล้วผมเชื่อแน่ว่า ประชาชน นะครับคงได้เห็นตรงนี้แล้วคิดอย่างไรกับการที่จะมีนายกคนกลาง
ค่ะ
อันที่สองข้อที่สองก็ถามว่าถึงเวลาหรือยังที่จะมีนายกคนกลางเพราะพูดกันมานานพอสมควร
อืม
แล้วก็เอาชื่อทั้งหมดมาเนี่ยนะครับมาเรียงเลยว่าให้ท่านเลือกมาสามชื่ออันดับหนึ่งเนี่ยท่านอยากให้เป็นมากที่สุดเพราะอะไรอันดับสองเนี่ยเพราะอะไรอันดับสามเพราะอะไรนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
และจากนั้นข้อสุดท้ายก็ ออกมาฟันธงเลยบอกว่าถ้ามีนายกคนกลางขึ้นมาเนี่ยท่านคิดว่าบ้านเมืองเรามันจะดีขึ้นไหมไอ้ความขัดแย้งต่างๆเนี่ย
อืม มันจะลดลงหรือเปล่า
มันจะลดลงหรือเปล่านี่คือประเด็น
ค่ะ
ของสวนดุสิตโพลที่กำลังออกไปถามตรงนี้ออกมานะครับซึ่งผมเชื่อแน่ว่า
ค่ะ
ไอ้ประเด็นที่ความคิดเห็นประชาชนออกมาเนี่ยเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่เขาเสนอกันทั้งฝ่ายคุณสุเทพก็ดีคุณณัฐวุฒิก็ดีเนี่ยนะ
ตรงกันไหมใช่ไหม
มันตรงกันไหมแล้วก็ประชาชนเขาคิดยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับและสิ่งที่บอกว่าเป็นกลางเนี่ย ก็ถามคุณจิรภาก็มีไหมคนกลางมีจริงหรือเปล่า
อืม
และคนกลางที่มาเนี่ยมันกลางข้างไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตอนนี้ถามแน่นอน
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับ
ซึ่งเร็วๆนี้ก็คงจะได้ทราบเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนว่าเขาคิดกันอย่างไรถูกไหมคะอาจารย์
พรุ่งนี้มะรืนนี้ครับสองวันเนี่ยคงได้
ทราบผลแน่นอนนะคะแต่อาจารย์มองว่าถ้าเกิดว่ามีนายกคนกลางขึ้นมาจริงๆ
แน่นอนครับ
ในมุมมองของอาจารย์นะ อาจารย์มองว่ามันจะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ คือประเด็นเราต้องมาดูสองลักษณะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือทางแง่ของกฎหมาย
ค่ะ
แง่กฎหมายนี่ถ้าบอกพูดถึงนายกคนกลางแล้วก็ใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับนี้
ค่ะ
นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
การที่จะมีนายกคนกลางได้ถ้ารัฐธรรมนูญนี้ยังไม่ถูกฉีกกันนะ
อืม
โอกาสจะมีเนี่ยเป็นไปไม่ได้
มันก็น้อยอืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ายิ่งไปบอก อาศัยมาตราเจ็ด เอ้ยต้องไปดูให้ดีนะว่ามาตราเจ็ดเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ายังไง
ค่ะ
นะครับและยิ่งถ้าบอกว่าไปถึงนายกพระราชทานอะไรต่างๆอีกอะ มันก็ค่อนข้างยาก
ค่ะ
แต่การที่เสนอนายกคนกลางขึ้นมาตรงนี้ อาจจะไม่ต้องตัดคำว่านายกไปก่อนหาคนกลาง
อื
เพราะกระแสหาคนกลางมาที่จะไกลเกลี่ยจะพูดคุยกันเนี่ยมันมีมานาน
ม ค่ะแล้ว
ยังไม่มีคำว่านายกนะ
ค่ะ เอาเฉพาะคนกลางอย่างเดียว
อ่าคนกลาง
มันมันมี มันมีไหมคะอาจารย์ ถ้าคนกลางที่ไม่เอาคำนำหน้าว่านายก เอาคนกลางเฉย
ตอนแรกนะผมก็ยังเห็นด้วยนะกับที่มีการพูดกันออกมานะบอกว่าให้เสนอมาฝ่ายละสิบคน
อ๋อ แล้วมาดูรายชื่อว่าตรงกันกี่คนอ๋อ
มาดูถ้ามันซ้ำกันไหมเออถ้าซ้ำกันตรงนี้ตรงนี้เป็นคนกลางได้เป็นคนกลางเนี่ยได้นะแต่ถ้าเป็นนายกคนกลางเนี่ยยาก
อืม ค่ะ
นะอย่าเติมคำว่านายกออกไปนะ
เออ เออ ค่ะ เออ อันนี้น่าคิด
แต่ว่ากระแสการที่ว่าพยายามเรียกร้องคนกลางเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีมานะไม่ใช่เฉพาะคนไทยหรอก
ค่ะ
ประเทศต่างๆเนี่ยพอมีความขัดแย้งกันเนี่ย เรื่องของคนกลางถามหาตลอด
อืม
แต่ทีนี้ในภาวะที่มันขัดแย้งกันมากๆพอบอกว่าคนนี้เป็นคนกลาง
ค่ะ
ทุกคนก็พยายามบอกเฮ้ยขุดประวัติหมดเลยนะ
ค่ะ
ดั้งเดิมนี่เป็นคนของใครเคยชอบพรรคนี้ไหมผลงานที่ผ่านมานี่เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ้าวท่านั้นยังไม่พอเอ๊ะ คนนี้เป็นเด็กของใครป่ะ
อ่า มีเบื้องหน้าเบื้องหลังยังไงนะอ่า
อ่า ใช่ขนาดที่พูดออกมาตรงนี้นะ
ค่ะ
เอาไปโยงบอกเอ๊ะนี่เป็นคนของกองทัพไหมเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าเป็นคนของคนพรรคเพื่อไทยไหม
อืม ค่ะ
หรือเป็นคนของป่าหรือเปล่าเห็นไหมครับ
อ่าค่ะ
เริ่มที่จะพูดต่างๆตรงนี้ออกมาเนี่ย แล้วยิ่งถ้าบอกว่าถ้าตรงนี้ให้ถูกใจเฉพาะนายกยิ่งลักษณ์
ค่ะ
กับถูกใจคุณสุเทพ ถ้าแค่นี้นะ
ค่ะ
มันก็ยังพอทำเนานะอย่าลืมว่า ทางคุณยิ่งลักษณ์นี่ก็มีคนถือหางอยู่เยอะนะคุณสุเทพก็เป็นร่างทรงของมวลมหาประชาชนนะ
อืม ค่ะ
ยิ่งถ้าไปโหวตบนเวทีคนนี้เอาไม่เอาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่สั่งการได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นที่พูดถึงคนกลาง แค่คนกลางก็ยากพอสมควร
ค่ะ
ยิ่งพอมานายกคนกลางเนี่ย
อันนี้ยากกว่า
ติดทั้งกฎหมาย ติดทั้งสิ่งหนึ่งนะ
เป็นไปได้ยากกว่า
เราอาจจะบอก ยากสิเขาเลือกตั้งกันมาแทบล้มแทบตายการที่เขาเป็นนักการเมืองต่างๆมาเขาบอกว่าคนที่จะเป็นนายกได้เนี่ยก็ต้องลงสมัครรับเลือกตั้งนะ
ค่ะ ค่ะ
นะและนี่อยู่ๆนะ อะไรอ่ะจะมาคว้าพุงไปกินเลยนะฮะ
ก็ก็อาจจะมีแน่นอนอยู่แล้วล่ะก็มันก็ยากที่จะยอมรับได้
อืม
นะคะ ทีนี้ค่ะอาจารย์โอ้โหเสียดายเวลาหมดแล้วขอสั้นๆสักนิดนิดนึงจับชีพจรดูเป็นไงคะน่าเป็นห่วงไหมคะยังเต้นอยู่ไหมคะอาจารย์การเมืองไทยตอนนี้
นี่พูดถึงชีพจรของคนไทยหรือชีพจรของประเทศ
ค่ะ ของประเทศด้วย
อ่าของประเทศเนี่ยยังพอได้นะแต่
ประเทศค่ะ ยังพอได้นะคะ
แต่ถ้าไปจับชีพจรชาวบ้านล้านช่องนี่ตอนนี้นะ
เริ่ม
ยิ่งไอ้พวกที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมการการเมืองเนี่ย
นี่เริ่มไม่ค่อยเต้นแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
เริ่มแย่
นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ยประเทศไทยมีความหวังไหม
ค่ะ
แน่นอนครับเราก็ต้อง
ค่ะ
ต้องฝากความหวังโดยเฉพาะเราเป็นสื่อมวลชนเนี่ยนะครับรายการถอดสลักถ้าคุณถอดสลักได้บ่อยๆ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ถอดสลักแล้วทำให้ประเทศชาติปลอดภัยถอดไปเลย
ค่ะ
ผมว่ารอดแน่ๆครับ
เดี๋ยวคราวหน้ามาถอดกันต่อค่ะอาจารย์ <laughs> ถอดสลักข่าวนะคะอาจารย์นะคะวันนี้น่าเสียดายหมดเวลาแล้วนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราในคืนนี้นะคะรองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ